พ่อใหญ่ก็ได้คัมพารีนะคะพี่น้องคะแล้วก็พิซซ่านะคะเนาะ แล้วก็ เฟรนช์ฟรายกับไส้กรอกเอาละค่ะพี่น้องคะ วิวนั่งกินอาหารเที่ยง กินอาหารเที่ยงกันแล้วก็เดินต่อพี่น้องคะ มากเช้ามาก อือฮึ <laughs> อันเดินผ่านลานกระเป๋า เดินผ่านลานกระเป๋าแบบนี้เนาะพี่น้องคะ ร้านอยู่ข้างล่างนะสองสามร้านเนาะพ่อใหญ่ถามข่อยว่า พ่อใหญ่ถามว่าวิไล เธอซื้อกระเป๋าบ่นี่ว่าซั่นข่อยก็เลยบอกว่าข่อยมีแล้วข่อยมีหลุยส์วิกตอง รุ่น limited หนึ่งเดียวในโลก <laughs> หลุยส์วิกตองรุ่น limited หนึ่งเดียวในโลกของข่อยมีแล้ว <laughs> กระเป๋าหลุยข่อยร้อยหกสิบเก้าบาท ใช้ท่องไปทั่วโลก <laughs> รุ่น limited รุ่นเดียวในโลกนะคะเนี่ย หลุยส์วิกตองของข่อย <laughs> เอาค่ะ มวนมวนค่ะ ใส่อันเดียวซื้ออันเดียวเที่ยวไปตลอดละค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้สรรหาหลายดอก วิไลมีกระเป๋าหลายเต็มอยู่อยู่อัน ห้องพ่อใหญ่นั่นน่ะแต่ว่าวิไลบ่ค่อยได้ใส่ กินไอติมบ่เช้าฮะ
Kostet Margarita sechs fünfzig, also sechs Euro.
อย่างเฮีย อืมแกฝีมือมากเลย วิวดีมากค่ะพี่น้องค่ะวิวได้ใจเลยค่ะข้างล่างเนาะค่ะเนาะพูนเบิ่งค่ะ ข้างล่างวิวได้ใจมากเลยค่ะพี่น้องค่ะวิวสวยมองเห็นไปทั่วเลยพุ่นน่ะค่ะมองเห็นไปทั่วไปหมดมองเห็นไปหมดอากาศก็ดีแต่ว่าถึงว่าแดดจะแห้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่มันก็มีลมเนาะค่ะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเพื่อจะไปปราสาทอันต่อไปวังหนึ่งหันอยู่ปราสาทอันนี้ค่ะนี่วังหนึ่งวิไลอยู่ปราสาทอันนี้เนาะนะคะต่อไปวิไลก็จะไปปราสาทพูนค่ะ พูนค่ะเราจะไปด้านนู้นนะคะพี่น้องค่ะต่อไปเราจะไปปราสาทนู่นค่ะ ข้าเจ้าขึ้นมาข้าเจ้าก็มาเบิ่งวิวทิวทัศน์คือว่าล่ะค่ะข้างล่างมันก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะค่ะ พุ่นล่ะค่ะเดินยาวมากพี่น้องค่ะใกล้ที่นี่ ใกล้จะถึงแล้วค่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะ นู่นล่ะค่ะ ถึงอีกด่านหนึ่งแล้วนี่คือ อีกปราสาทหนึ่งเนาะค่ะไปเดินไปค่ะพี่น้องค่ะ ดูปืนรุ่นต่างๆแล้ว <laughs> ดูรุ่นต่างๆแล้วก็ขึ้นมาข้างบนค่ะ ข้างบนมีอะไร มองจากหน้าต่างก็จะเห็นฝั่งปุ่นคือกันค่ะพี่น้องค่ะนั่นค่ะ ฝั่งโน้นมีอะไรขึ้นมาแล้วเนาะค่ะที่ว่าราพุนเซลราพุนเซลล่ะค่ะ อืม หลายสิ วิไลก็บ่อยากถ่ายหลายดอกค่ะเนาะทางในนะคะพี่น้องค่ะที่จริงเขาไม่ได้ห้ามนะคะ แต่มันเป็นอาวุธนะคะเนาะมันเป็นอาวุธรุ่นเก่ารุ่นโบราณนะคะเป็นของโบราณโบราณเราก็ไม่อยากจะถ่ายมากมายนะคะในหันขึ้นมากก็มีอีกนะคะ ข้างบนนู้นก็ขึ้นเป็นหอคอยข้างบนไปอีกนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยววิไลจะพาขึ้นไปค่ะ หอคอยที่สองของราพุนเซล <laughs> ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ลูกสาวเรา ปีนขึ้นไป
Umholen.
ปีนขึ้นไปนะลูกสาวดูลูกสาวเรา ปีนขึ้นไป ในที่สุด ในที่สุด ปะพ่อใหญ่ไปทางใดล่ะ <laughs> ระวังร่องนะคะ ระวังร่อง ฮัลโหล Hi man
Bist du, ja?
ฮัลโหลอ้าวโอ้ย my prince
Ein Prinz.
I see my prince
Ja, not, which is not long time, I'm a Prinz.
<laughs>
Hier ist der dritte Turm.
Ist er wie geht nicht, ja?
Da oben geht schon.
Nicht auch, ja?
Ich weiß nicht, ob wir rein können, aber hingehen können wir.
พ่อใหญ่มักตั๋วข่อย มันสิดีจั่งใดมันเห็นคนพี่น้องค่ะ มันสิดีจั่งใดมันเห็นคนข่อยก็สิมายืนหม้องมันบ่มีคนย่างอยู่ทางหลังเนาะค่ะ <laughs> เราก็ขึ้นมาที่อ่าหอคอยอันที่สองเนาะค่ะ อันแรกอยู่ฝั่งพุ่นเนาะพี่น้องค่ะก็เดินเดินมา อันนี้อันที่สองนั่นคืออันที่สามอันที่สามรู้สึกมันคือไกลแท้เนาะพี่น้อง แต่ว่าระยะทางเดินก็คงจะแบบอ่าเดินเล่นๆเรื่อยๆไปละค่ะ แต่ตรงนี้เพิ่งจะมาถึงค่ะ ต้องขึ้นมาข้างบนก่อนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ วิไลกับขึ้นมาข้างบนข้างเทิงแบบนี้แหละค่ะ ข้างหลังก็ข้างหลังก็แม่นเนาะค่ะเนาะ
Hey,
อืม
hey.
คุณ
Moment, da ist das, das ist höher hier.
เฮ้ ยดูเอาพี่น้องค่ะ
Hier steht eine weiß-blaue Eisenbahn. Ich weiß nicht, ob die fährt oder ob die hier immer steht. Hm?
ร้อยดากพ่อใหญ่
Ja.
ฮะ
Schau mal, schau mal da.
Schau what?
Da steht eine, eine weiß-blaue Train, ne?
Okay okay <laughs> That's okay.
Ah, sorry. Irgendwie so, dann ist der
I'm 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 so slim woman.
Rucksack da hinten, dann kann ich Thank you. Kein Problem.
<laughs> Whoa, what size do?
Nein. Die blaue Eisenbahn da. Ich denke nicht, dass sie fährt. Ich glaube, dass die immer steht hier.
Okay. <laughs> Du musst size sein.
Not fall down.
ที่รัก schau da Animal da auf dem Boden.
Ja, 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 ja.
Mhm.
I don't know what. Because I think died, they are too cold.
Yeah, those gaps there.
So pour hot oil,
And the oil would come off those things.
pour hot oil in whilst they're shooting with uh, crossbows and things.
มันมันความงามความเก่าแก่ของสถานที่ความสวยแบบอ่าแบบเฮามีแบบอ่าจั่งใดล่ะพี่น้องคะความสวยที่แบบเฮามีแบบว่า คือเฮาเบิ่งหนังเนาะคือเฮาเบิ่งหนังการ์ตูนของ Walt Disney เนาะค่ะพี่น้องคะคือเฮาเบิ่งหนังการ์ตูนของ Walt Disney แล้วเฮาเห็นแบบว่าอ่าความสวยความแบบว่า ความที่แบบว่ามันเป็นอิหยังล่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ perfect นะพี่น้อง <laughs> บอกบ่ถูกเนาะการมาเยี่ยมชมปราสาทหรือว่าการมาเยี่ยมชมสถานที่เก่าๆบ่ว่าบ้านเฮาเนาะถ้าเที่ยวอยู่บ้านเฮาเฮาก็สิเข้าวัดเนาะค่ะวัดเก่าแก่วัดโบราณในเขตนั้นหรือว่าอ่าอ่าวังหั้นวังนี้ที่เฮาไปแต่ละเขตแต่ละที่ของบ้านเฮาเนาะอยู่นี่เขาเจ้าก็สิเข้าเที่ยวโบสถ์โบสถ์ก็คือวัดบ้านเขาเจ้าแล้วก็สถานที่เก่าแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะหรือว่าปราสาทบ้านเฮาเอิ้นปราสาทเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะค่ะ พี่น้องเดี๋ยวเดินต่อไปเนาะค่ะถัดไปเนาะพี่น้องเนาะอย่าสะฟ้าวเบื่อเด้อ <laughs> วิไลพาเที่ยววิไลพาลองวิไลก็คุยไปแน่เว้าไปนำแล้วก็ถ่ายไปนำอ่าวิถามว่าสถานที่แต่ละสถานที่หม้องแต่ละหม้องที่วิไลไป วิไลรู้จักบ่วิไลบ่รู้จักเด้อค่ะ อยากรู้อยากอ่า ดูรายละเอียดหรือว่าอ่าอยากรู้ความเป็นมาของสถานที่ต่างๆค่ะ เข้าไปเบิ่งใน Google คือว่าล่ะค่ะ พี่น้องค่ะวิไลก็แค่แชร์ แชร์สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ งามๆ แต่วิไลไม่ได้รู้ประวัติความเป็นมาอะไรมากมายนัก เท่าที่ถามก็ถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็บอกว่าที่นี่เก่าแก่กว่าอ่านอยนอยชวายสไตน์ที่เยอรมันเนาะค่ะเนาะอ่าที่เยอรมันเพิ่นว่าบ่เก่าแก่เท่าอยู่นี่อยู่นี่เก่าแก่กว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นอันนี้เก่าแก่เด้อันนี้เฒ่าซื่อๆ ค่ะ พี่น้องคะโอเคเนาะค่ะ เดินกันต่อไปพี่น้องคะ แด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  น่าแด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  แด Okay, and you and her married?
I'm gonna go over that way.
Yeah, langsam, slowly.
<laughs>
I know, I know.
That is the reason. <laughs> Yeah, exactly, yeah.
ไปเท่าไป เจ้าอยากไปปราสาทที่สามเจ้าก็ไปเฮ้ยเดินมาไกลแล้วนะเนี่ยพี่น้องคะ <laughs> ไฟเริ่มจะเมื่อยแล้วเออ That the same boy. <laughs> โอ้ยโอ้โอ้โอ้ย Kann nicht mehr.
So, jetzt sind wir am Torre del Montale.
neunzehnhundertzwanzig erbaut.
มาซ้ำนี่เนาะเถ่าเนาะเออ
Ah,
มาซ้ำนี่เนาะเออ
Kann.
เมื่อยไป
Kong Buang.
มือเด้ออีหยังเกาะของเบื่อ
Nein. Nein, Kong Bua.
เออของเบื่อเออเอาของเบื่อเออ <laughs> ไปผุนขึ้นไปทางเทิงหาของเบื่อพุ่นเด้อหอคอยนี่ขึ้นไปบ่ได้เนาะค่ะแค่มาชมเฉยๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อนั่นเอาอือหือ <laughs> แค่มาชมเมื่อนั้นซื้อบ่ได้ขึ้นไปบ่ได้นะคะ
Sorry? Ja.
เช้า <laughs> มาถึงจุดปราสาทตรงนี้เนาะค่ะเนาะเป็นปราสาทปิดค่ะทุกคนเดินมาถึงจุดนี้ก็คือเดินกลับไปแต่มันมีทางลงเนาะค่ะทางลงเหมือนกับวันเดินเนาะค่ะสำหรับคนที่ชอบเดินเขาเดินลงไปเนาะพี่น้องแต่แต่สำหรับทุกคนที่มาเบิ่งตามแผนที่ที่อยู่ในโบรชัวร์หรือว่าอยู่ในอ่าอยู่ในที่อ่าเพิ่นโบรชัวร์เพิ่นให้ชมหรือว่าแผนที่เพิ่นให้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 เบิ่งแต่ละสถานที่นี่คืออ่าหอคอยอันสุดท้ายแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะหอคอยอันสุดท้ายแล้วต่อไปเราก็จะเดินกลับ <laughs> ก็ประมาณสักสองกิโล <laughs> กิโลกว่าสองกิโลได้ไอไอไอกิโลเมตรอะ
Ja,
Zum Beispiel
vielleicht, wenn überhaupt.
Ein oder zwei?
Es ist nicht weit hier.
ฮะ Ein oder zwei?
Lieber einer.
Einer. Okay.
Ist kürzer.
Kurz.
<laughs> Wir gehen lieber mit einem, das ist nicht so weit.
พ่อใหญ่เริ่มเริ่มอันนั้น <laughs> มือเดียวอะ
Nein!
ในชัว
Mit der Campari.
ชัว เอ
Und Campari Spritz.
อ นอกคัมพาลี
Der Memory to Angelika.
นอกมันเนี่ยคัมพาลี
Ich weiß noch nicht, vielleicht. Doch, I see a, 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 a cheap.
กัมพาลีอีกแล้วพี่น้องค่ะ
Doch, wir trinken noch einen. I see, I see.
อ๋อ
Sorry, Gerard.
ค่ะคุณทางยางไปก็โอเคอยู่พี่น้องเดี๋ยววิไลเสียวให้เบิ้งทางเดินไปก็ ทางเดินกลับก็โอเคอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะนี่ค่ะ ก็ จะเป็นทางแบบนี้มาเรื่อยๆ
Meine Kaffee und K. Schau, da gehen wir schon wieder die Treppen los.
ล่ะค่ะ
Schau
กิโลกว่าเนาะแล้วก็เดินไป แล้วก็ถึงตรงนั้นมันก็เป็นช่วงบันไดเนาะช่วงบันไดเดินขึ้น ก็จะเป็น อันนี้ก็บ่เป็นบันไดมันก็ยางโอเค แต่ว่าเป็นช่วงบันไดมันก็สิเมื่อยๆจักหน่อยเพราะว่ามันก็เป็นบันไดเดินขึ้นเนาะแล้วก็
Guck mal.
เมื่อย
Schau, du sprichst, was du alles da rein sprichst, das darf ich alles mit anderen.
นี่แหละค่ะ ทางหลังมันบ่แม่นบันไดมันก็เดินดี แต่ถ้ามันเป็นบันไดขึ้นมันก็เป็นยางเมื่อยๆอยู่เด้ <laughs> ถ้ามันเดินอย่างเดียวแบบว่าเป็นบันไดมันโอเค
Schon wieder.
แต่นี้มันเป็นบันไดยาวๆเนาะค่ะ มันก็เป็นขึ้นเนินไป มันก็เมื่อยอยู่นะ โอเค let's go let's go ยองยองเมื่อยยองเมื่อย <laughs> เห็นแตาดากเขายังมักเอาดากดาก big ass
Yes.
ดู <laughs> ไปเท่าไป เมื่อยแล้วคอยก็เมื่อยแล้วคอยเบาๆแล้วไปพี่น้อง so อันไหนสวยครับพี่น้องขาสีชมพูออเดสีเลยเขียว
We can show them.
This เราเอาสีเขียว
You want what? The green one? Green and blue?
This is so big, yeah. This is big
That's a small for you. This one.
or small for me? Okay, when you married me?
That's big one. No, no, not me. Him.
Oh, you.
Yeah.
<laughs> When you married me?
You married? Oh, you
<laughs>
you you you, you married?
Tantagul.
You married?
So,
You want
yes.
For remember San Marino พี่น้องคะ
in, in Italy?
For remember San Marino
In Italy.
In San Marino,
In Italy,
พ่อใหญ่
yes.
in San Marino.
บอกว่า
Yes.
สวยดี
You live here in, in, in the
วิไลเอาบ่ว่าสั่นจริง
in the
ๆ ก็อยาก
Yes, yes.
Borgo, I think.
ได้ละ ค่ะ
In Borgo.
Down.
สามสิบห้ายูโรเอาหรือบ่เอา
Down. Down.
เอาตกลงว่าเอา โอเค
Okay.
Pay.
And that's we make a good, good price for her.
Pay. No.
<laughs>
No, pay, pay.
For remember San Marino พี่ น้องค่ะ
Oh, where, where I live in, in, in the States?
Yes.
สวยค่ะ
And
Where I live in the States?
So beautiful.
the States? Ah, yes, I was living in the States.
Okay.
And
Where, where?
This beautiful, but I think this beautiful, yes.
it's a heart. This is a heart, yes.
No, no, uh, I I not try in my ear because no, I I I have to do something because long time I never do.
Why? Understand? Yes.
<laughs> Yeah, for set.
No, for the necklace. Earrings is forty-four.
Uh-huh.
Necklace is thirty-four. And these ones, I give you the chain more longer.
Mm-hmm. Mm-hmm. I think the more beautiful is
It's more beautiful.
the same. So and it same same, yeah.
Yes, yes,
Mm-hmm.
Anche quando siete qui basta per salutare, mi fa
Okay.
We make it that.
piacere.
Yeah.
Grazie.
ถ้า วิไลเอาอัน
Ciao, ciao, ciao.
นี้พี่น้อง
Yes, I'm here for you.
Also,
คะวิไล
also we take this,
วิไลเอาอันนี้พ่อใหญ่บอ กว่าแต่
we, we take this and, and, and this on the on the on the finger,
ตุ้มหูวิไลไม่เอา แต่ อือฮึอือฮึ
This and this,
and then this and and this is
okay? This is okay for you or you want a little bit bigger?
And this, yes, no, I not take yet.
yeah, it's, it's always good.
Okay.
Some is inside, and I know, I know.
อันนี้นะ คะพี่น้องคะเป็นกำไลแขนพ่อใหญ่บอ
Really, that's good.
กว่า
And some people is
ให้เอา เถอะแต่วิไลไม่อยากเอาเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใส่เนาะค่ะเนาะแต่ทีนี้วิไลไม่ใส่ตุ้มหูวิไลเลยไม่เอาตุ้มหูค่ะ
it's good like this.
เพราะว่าปกติเป็นคนไม่ใส่ตุ้มหู ทีนี้วิไลเอาแต่แหวนกับเอาแต่สร้อยคอค่ะ หัวใจ heart from him ค่ะตะเวนคอยย้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนั่นเอาสุนน่ะตะเวนคอยย้อยแล้วพี่น้องค่ะตะเวนคอยย้อยแล้วเนาะตะเวนจะตกดินแล้ว เราก็นั่งรออ่าเขาเอิ้นอีหยังกระเช้านะคะ นั่งนั่งทากระเช้า มันก็มีขึ้นมาเรื่อยแหละค่ะนะคะที่นี่อ่าพอไงเราไปเข้าห้องน้ำเนาะค่ะ San Marino เนาะค่ะพี่น้องค่ะที่นี่เอาให้วิไลเว้าให้เบิ่งอีตะเวนไปเนาะค่ะเนาะเบิ่งอีตะเวนไปอย่าเบิ่งหน้าวิไลเถอะเนาะค่ะพี่น้องค่ะตะเวนคอยย่อยลงแล้วพี่น้องเอ๋ยบาดนี้เราเดินที่นี่อ่าพ่อใหญ่ว่าเดินบ่ทันทัวเนาะค่ะ เดินพอท่านทัวพี่น้องค่ะมื้ออื่นพ่อใหญ่สิมาอีก <laughs> พ่อใหญ่ว่ามื้ออื่นสิมาย่างอีกว่าซั่นเพราะว่าเราว่าเราย่างย่างตรงที่เป็นปราสาทอะย่างคักแล้ว แต่ว่าในช่วงเขตของเมืองนะคะในช่วงเขตของหมู่บ้านพ่อใหญ่ว่าย่างบ่ทันได้ทัวพ่อใหญ่ว่าสิมาย่างอีก เสียงระฆังดังเพ่งเพ่ง
Wenn du auf Toilette willst, gehst bloß in Ingresso, Eingang zur Funivia.
Toilet ja. Ist ja schön, schau. Das schön, Sonne schön.
Jetzt war's. In, in all, all vierzehn, fünfzehn Minuten he go.
Mm. Ja. Ah,
Now go.
and come fünfzehn Minuten.
fünfzehn Minuten
Aha.
again go.
Aha.
Alle Viertelstunde, viermal in einer Stunde.
อือฮึ ค่ะสำหรับวันนี้ในการเดินเที่ยวบน San Marino อีหยังบุรคาเอิญเนาะพ่อพี่น้องค่ะ เราก็นั่งกระเช้าลงไปข้างล่างแล้วค่ะ วันนี้ก็เต็มอิ่มสนุกสนานสำราญกับการท่องเที่ยวเนาะค่ะพี่น้องเนาะวิวมันจะเป็นจังใดบ่ฮู้เด้อค่ะ แต่ว่ามันมืดครึ้มๆหน่อยๆโอ้ทางพี่บ่เห็นทางนี้มีแต่เขาข่อยมาผิดทางแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> ข่อยมาผิดทางแล้วทางพุ่นจังเป็นบ้านคนทางผีบ่มีบ้านคน มีแต่ต้นไม้กับเขาโอ้ขอเปลี่ยนทางก่อนโอ้ sorry sorry <laughs> sorry โอ้เออทางนี้จังแมนพี่น้องค่ะทางปุ่นมีแต่เขามีแต่ต้นไม้ทางนี้มีบ้านคนหน่อยนิดหน่อยท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้การบริการของเรากำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้โดยสารโดยทางโดยปลอดภัย <laughs>